สวัสดีนะครับ ก็วันนี้กลับมาอยู่กับการรีวิวจริงๆ ไม่ใช่เกมใหม่นะครับ มันเป็นเกมที่มันมีอยู่แล้วดั้งเดิมนะครับ แต่เอามาทำสเกลลงมือถือนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับเกม World of Warships Legend นะครับ World of Warships Legend เวอร์ชัน mobile นะครับ จริงๆก็คือมัน Legend เนี่ยคำว่า Legend เนี่ยมันเป็นเวอร์ชันใน พี เอส โฟร์ ในพวกตระกูล พี เอส นะครับ พี เอส คืออะไร พี เอส คือ PlayStation พวกเครื่องเล่นคอนโซลที่ต้องเล่นตามบ้านนะครับ คือเครื่องนี้มันจะออกออกไปเล่นข้างนอกไม่ได้เนาะ ก็จะมีเกมเนี้ยใน พี เอส โฟร์ แล้วก็ พี เอส ไฟว์ นะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนตั้งแต่ก่อนลงคลิปนี้เนี่ย ทางเพจ World of Warships Legend นะครับ ได้ประกาศออกมาว่าจะทำการ test นะครับ ในส่วนของเกม World of Warships Legend Mobile นะครับ ก็คือเวอร์ชั่นของอ่า World of Warships Legend แต่ลงไปในมือถือนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ย มันก็จะเลียนแบบมาจาก World of Warships Legend ในเวอร์ชั่นอ่าตัว พี เอส โฟร์ นั่นแหละ หรือ พี เอส ไฟว์ นะครับ หรือพวก PlayStation เครื่องรุ่นอื่นๆที่เล่นได้นั่นเองนะครับ คือมันก็ย่อสเกลลงมาใส่ในมือถือนั่นเองนะครับ ซึ่ง mechanic หลายๆอย่าง ปุ่ม interface ในตัวเกมรวมถึงหน้าต่างๆหน้าเมนูต่างๆ เนี่ย จะเหมือนในเวอร์ชั่นของ World of Warships Legend ใน พี เอส โฟร์ พี เอส ไฟว์ นะครับ เหมือนกันเลย เหมือนตั้งแต่อ่ะอันดับแรกนะครับ น่ะอันนี้ interface หน้าแรกมันจะประมาณนี้ก่อน เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนตามนี้เลยเนาะปุ่มตอนนี้มันยังปลดล็อกไม่หมดนะครับ ตอนนี้เวลผมยังน้อยยังปลดล็อกไม่หมดจริงๆ ถ้าเล่นเวลไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะปลดล็อกเมนูมาเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เมนูณขนาดนี้นะครับ คือตอนนี้ยังเป็น test นะครับ ยังไม่ได้ปล่อยออกมาให้ลองเล่นได้จริง ซึ่งอันเนี้ย test นะครับเซิร์ฟเวอร์ที่ test คือแค่แคนาดานะครับ แต่ผมใช้วิธีการคือมุดเอานะครับ มุดมุดไปโหลดมาลองให้ดูกันนะครับ ว่าเออมันมันเล่นแล้วเป็นยังไง interface ในเกมเป็นยังไง แล้วผมก็จะเล่าถึงข้อเด่น ข้อด้อย ข้อแตกต่างระหว่าง World of Warships Legend กับ World of Warships Blitz นะครับ ว่ามันต่างกันยังไงนะ มันต่างกันยังไงนะครับ แล้วลองอ่าให้ผู้ดูนะครับ พิจารณาดูว่า เออ มันต่างตามที่ผมบอกจริงไหม แล้วมันมีจุดไหนที่คิดว่ามันมีอะไรต้องปรับปรุงนะครับ อันดับแรกนี่คือเป็นหน้าต่างของอ่าหน้าต่างตอนเล่นเกมนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะ ขออภัยด้วยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ มีมีหน้าแค่นี้นะครับ ก็คือ Play Play ก็จะมีให้เลือกนะครับ ว่าจะเล่นแบบ เอ ไอ หรือจะเจอ Standard Standard คือจะเจอคนนะครับ แต่ถ้าคนไม่พอก็จะระบบคล้ายๆเหมือนในมือถือก็คือเจอบอทนะครับ อ่า ship ship นี่คือเรือวิจัยนะครับ ตอนนี้เรือวิจัยอ่ะจะมีแค่นี้ อ่า แล้วมีปุ่ม zoom in zoom out zoom in เพื่อจะอ่ะเผื่อคนสายตาไม่ดีนะครับ เห็นเรือไม่ชัดแล้วก็กด zoom in อ่ะเราก็จะเห็นเรืออ่าชัดขึ้นในในในเนี้ยในผังว่ามีเรืออะไรบ้างนะครับ zoom out ก็เห็นภาพผังทั้งหมด ซึ่งในเวอร์ชัน World of Warships Legend นะครับ ผมขอบอกก่อนอย่างหนึ่งคือ เวอร์ชันเนี้ย เรือมีถึงแค่ tier เจ็ดนะครับ และและและนะและนะครับ อ่าพวกตัวเรือ ซี วี เนี่ยจะเป็นเรือพรีเมียมหมดนะครับ จะไม่มีเรือที่เป็นแบบ ซี วี จะไม่มีเรือสายวิจัยจะเป็นเรือเสียตังค์นะครับ ในเวอร์ชั่นของ พี เอส โฟร์ นะ แต่ว่าในนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นตามนั้นไหม แต่สิ่งที่เหมือนกันเลยเหมือนกันกับตัวของเวอร์ชั่นที่เล่นในเครื่อง พี เอส เนี่ยคือผังวิจัยมันจะมีถึงแค่ tier เจ็ด และที่ร้ายกว่านั้นนะครับ คือ ผังวิจัยอย่างของญี่ปุ่นเนี่ย tier เจ็ดเนี่ย มันดันไม่ใช่ยามาโตะแต่เป็นอามากินะครับ นี่เป็นลำนี้ มันเป็นลำนี้ นะครับ ภาพโหลดช้านิดนึงเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ยังไม่ค่อยเสถียรเพราะมันยังเป็น ไอ ดี เซิร์ฟ test นะครับ ก็เนี่ย มันก็มีได้แค่อามากินะครับ อ่า แล้วก็ที่เหลือก็ตามนี้เลย อ่า บางลำหายไปนะครับ ไปดูเทียบกับในเวอร์ชัน Blitz ได้ หรือในเวอร์ชันคอมก็ได้ บางลำจะไม่มีนะครับ จะหายไป เนาะ แล้วก็บาง tier เรือก็โดนเปลี่ยนนะครับ ก็ตอนนี้สายวิจัยที่ให้เล่นใน ไอ ดี test นะครับ มี สาม อัน สหรัฐ ญี่ปุ่น แล้วก็เยอรมันนะครับ อ่าฮะ อย่าง อย่างสหรัฐก็บางลำเปลี่ยน tier เจ็ดก็กลายเป็นไอโอวากับแคนซัสไป โคโลราโดก็ลงไปอยู่ tier หก นิวแม็กลงไปอยู่ tier ห้า ไวโอมิงลงไปอยู่ tier สามเนี่ย คือบางลำจะหายไปแล้วมีบางลำแทรกขึ้นมาอย่างเนวาดากับเทนเนสซีเนี่ย ในเวอร์ชั่นของ พี ซี นะครับ ไอเนวาดาเนี่ย เนวาดาเนี่ยผมคุ้นๆว่าใน พี ซี อ่ะมันใช้ชื่อว่าโอกาโฮมาซึ่งจริงๆมันเป็นลำพี่น้องกันนะครับ ใน พี ซี อ่ะเหมือนเป็นลำเป็นเรือพรีเมียมมั้งไม่ใช่เรือวิจัยด้วย เออ ส่วนเทนเนสซีเนี่ย เทนเนสซีเนี่ยคุ้นๆว่าคล้ายๆแคลิฟอร์เนียในเวอร์ชั่นคอม น่าจะคล้ายๆเวอร์ชันคอม ไอ้ลำนั้นก็เรือพรีเมียม แต่ในนี้เป็นเรือสายวิจัยนะครับ เป็นสายแยกออกมาแล้วมันก็แยกตลกตลกด้วยนะ คือ ของเนี่ยอย่างผังวิจัยของสหรัฐเนี่ย มันแยกจะสื่อคล้ายๆกับเวอร์ชั่นมือถือหรือเวอร์ชั่นคอมว่าจะแยกเป็นสายเรือประจันบานที่ช้าแต่ปืนหนักกับสายที่วิ่งเร็ว แต่ปืนเบาลง แต่พวกกันน้ำกันไฟดีความคล่องตัวดีแต่ ในนี้นะครับ คืออ่ะแถวแถวบนอ่ะโอเค พอรับได้ถึงไอโอวาอ่ะโอเคแสดงว่าไอโอวาเรือเรือดีเร็วละ แต่ไอสายล่างเนี่ยงงเนวาดาไม่เร็วเทนเนสซีไม่ค่อยเร็ว นอร์ทแคลอ่ะทำไมนอร์ทแคลมาอยู่แถวล่างทำไมไม่ใช่โคโลมาอยู่แถวล่างแล้วนอร์ทแคลไปอยู่แถวบนอ่ะอันนี้แหละที่มันแปลกนะครับที่มันแปลกมากแล้วมันก็เป็นตั้งแต่ในเวอร์ชั่นใน PlayStation และยันมันเอามาลงในนี้ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับอ่ะอันนี้ก็คือเป็นข้อที่ติเพิ่มอย่างแรกเลยเนาะแล้วก็นอกจากมีหน้าต่างหน้านี้นะมีมีในเรื่องของปุ่มให้เลือกการเล่นแล้วก็ปุ่มต่อมาเป็นดูผังเรืออันต่อมาเป็นปุ่มของพวก mission นะครับ mission ก็เป็นพวก mission รายวันและ mission อื่นๆนะครับก็จะมีโชว์ตามนี้เลยซึ่ง รูปแบบของอ่าสัญลักษณ์ mission ต่างๆเนี่ยหรือหน้า interface ต่างๆเนี่ยมันก๊อปมาจากเวอร์ชั่นในตัว PlayStation มาหมดเลยทุกอย่างนะครับไม่มีเปลี่ยนเลยเนี่ย อย่างแรกเลย กล่องเหรียญนะครับ ก็โชว์เรื่องเงินว่าเท่านี้ ไอ้สีเขียวๆดาวเขียวๆคือดาวฟรี เอ็กซ์ พี นะครับในเวอร์ชันนี้ แต่พอดีว่าเวลผมยังไม่ถึงไอ้ฟรี เอ็กซ์ พี มันยังไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็พลายพางคือรูปแบบปุ่มรูปแบบอะไรทุกอย่างเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอย่างอื่น เหมือนกันหมดเลยนะครับ เหมือนกันหมดเลย มันจะเหมือนกับเวอร์ชัน World of Warships Legend ในอ่า พี เอส หรือตัว PlayStation หมดนะครับ อ่ะทีนี้ย้อนกลับมันอาจจะไม่ค่อยเสถียรนะ ตอนอาจขออภัยด้วย เพราะว่ามันยังไม่เสถียรมากๆนะครับ อ่า ต่อมา interface เรือ จุดนี้ก็จะคล้ายๆกับ P อ่า PlayStation เอ่อ ตัว PlayStation หรือเอ่อ World of Warships Legend ในเวอร์ชันใน พี เอส นะครับ ก็คือ มันก็จะมาอยู่หน้าท่าเรือ แต่หน้าท่าเรือในเวอร์ชันนั้นน่ะ เราหมุนเรือดูได้นะครับ แต่เวอร์ชันเนี้ย ผมพยายามแล้ว มันหมุนดูไม่ได้ <laughs> มันหมุนดูไม่ได้นะครับ ซึ่งซึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร ถ้าใครอ่า ถ้าใครลองอ่า เห็นว่าฝรั่งเขา test แล้วมันหมุนได้บอกผมนิดนึงนะ แต่ว่าของผมที่ได้มา test ตรงเนี้ย มันหมุนไม่ได้นะครับ คือผมจะหมุนดูจะซูมดูพวกอ่า detail เรือแบบใกล้ๆเหมือนเวอร์ชันคอมอย่างเงี้ยทำไม่ได้ หรือในเวอร์ชันมือถือเงี้ยซูมจะดู detail ใกล้ๆทำไม่ได้ ซูมผมไม่ได้เลย นะครับ รวมถึงหมุนไม่ได้ด้วยในหน้าท่าเรือเนาะอ่า และอีกอย่างคือหน้าท่าเรือเปลี่ยนท่าไม่ได้นะครับ ก็คือเป็นท่าเนี้ยท่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะครับ เออท่าอะไรก็ไม่รู้เปลี่ยนไม่ได้นะ ต่อมานะครับ ต่อมา ต่อมาเป็นในส่วนของ mechanic อ่า ตัวการอัพ มันจะมีปุ่มสองอันคือปุ่มอัพเรือนะครับ คือปุ่มทางปุ่มเนี้ย ปุ่มทางซ้าย ปุ่มตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นการอัพ ซึ่ง อ่า วิธีการอัพมันก็แปลกแปลกแปลกนิดนึง มันจะเป็นผังนี้นะครับ อ่า เหมือนในเวอร์ชัน Legend ไปดูได้นะครับ ไปดูได้ มีให้ดูเยอะแยะเลยในเวอร์ชัน Legend ก็จะประมาณนี้นะครับ คือมันจะมีระหว่างทางมันจะมีปุ่มให้อัพผังตัวบูปินนะครับ ซึ่งมันจะต่างกับเวอร์ชันมือถือ เวอร์ชันมือถือคือเก็บบูปินแล้วอัพได้เลยใช่ไหม แต่อันเนี้ยคือเราต้องเก็บดาววิจัยอะครับ ให้ถึงก่อนถึงจะอัพได้นะ ถ้าดาววิจัยไม่ถึงอัพบูปินไม่ได้นะครับ อัพบูปินไม่ได้ เออ ถ้าดาวไม่ถึงอัพบูปินไม่ได้ ยกเว้นว่ามี ซี พี ถึงจะข้ามได้นะครับ อันนี้เป็นจุดที่จะคล้ายๆเวอร์ชัน ของตัว PlayStation และคล้ายๆอ่า World of Warship พี ซี นะครับ ปุ่มต่อมา อ่า อันนี้คือเป็นการอัพเนาะ เป็นการอัพ ซึ่งวิธีการอัพผมหงุดหงิดมาก คือมันพยมันพยายามเอามาใส่มือถือนะ แต่ว่า mechanic หลายอย่างอ่ะ มันยังเอาเวอร์ชั่นของ World of Warships Legend ใน PlayStation มาใส่ คือ เวลาเรากดอัพตัว บูปินนะครับ สมมติว่าเราวิจัยถึงแล้ว เราจะซื้อไอ้บูปินตัวเนี้ยเพื่ออัปเกรดเรือนะครับ สมมติเรากดเลือก อ่ะ สมมติว่าผมจะอัพอันนี้อัพเพิ่ม อ่า เลือดเรือนะครับ แล้วก็เลี้ยวให้เรือ เรือเลี้ยวไวขึ้น ใช้เงินเท่านี้นะครับ อ่ะ ซึ่งเงินผมถึงแล้ว ปรากฏว่าเวลามันอัพนะครับ กดเข้าไปทีหนึ่ง อ่าเพราะมันมันให้กดตรงนี้ มันกดมันกดตรง manage slot ก่อน เราต้องเลือกสล็อตก่อนด้วยนะ เออ ต้องเลือกสล็อตให้ตรงนะครับ ถ้าเลือกไม่ตรงมันจะอัพไม่ได้ เหมือนเมื่อกี้มันต้องเลือกก่อน พอกดปุ๊บ กดที่เลือกอัพ เอา เอาใหม่ อ่ะ กด manage slot นะครับ พอกดทีแรกผมคิดว่าไอ้ปุ่มตรงเนี้ย กดเฉยๆแล้วมันได้ ปรากฏไม่ใช่ครับ มันให้ทำงี้ มันให้กดค้าง มันถึงจะอัพได้ ซึ่งผมไม่เข้าใจว่า มันจะทำอย่างนี้เพื่ออะไร <laughs> ทำอย่างนี้เพื่ออะไรไม่รู้นะครับ คืองงมากว่าเราแล้วเราจะกดปุ่ม เราจะกดค้างเพื่ออะไร เรากด แล้วให้มันซื้อได้เลย เลือกเอาไม่เอาจบ จบเลย กดค้างเพื่ออะไรไม่รู้นะครับ เป็นไปได้ว่ามันจะเอามาจากเวอร์ชั่น ใน PlayStation คือใน PlayStation อ่ะมันจะเป็นปุ่มกดค้างครับ เวลาเลือกพวกเนี้ยมันจะให้กดค้างให้ครบก่อนแล้วมันถึงจะเลือกได้เนาะ ตรงเนี้ยเป็นจุดที่ผมติอย่างแรงเลยว่าแล้วมันเอามาในเนี้ย เอามาลงเวอร์ชันนี้แล้วเนี่ย ทำไมทำไมไอ้ mechanic ตรงเนี้ยทำไมคุณยังถึงใส่มา <laughs> ยังทำไมยังถึงใส่มาด้วยเนาะ ส่วนวิธีขายเรือนะครับ ก็จะอยู่ตรงปุ่ม loadout อ๋อไม่ใช่พูดผิดขออภัย เวลาขายเรือนะครับ เลือกเรือที่ไม่ใช้แล้วกดเรือ แล้วก็จะมีกด sell ship แค่นี้เองนะครับ กด sell ship ก็กดค้างเหมือนกัน <laughs> ก็กดค้างเหมือนกัน ซึ่งไม่รู้ว่าจะทำมาทำไมนะครับไปกดค้างเนี่ย โอเค ต่อมานะครับ นอกจากนี้ก็ดู loadout loadout ก็ดูว่าเรือสายอะไรได้บ้าง ก็มีสายพวกนี้ได้ ในบางลำเนี่ย ถ้าวิจัยไปถึงเนี่ย ผมคาดการณ์ว่าน่าจะเหมือนในเวอร์ชัน Legend ใน เอ่อ PlayStation คือน่าจะใส่พวกคิวพวกอะไรเปลี่ยนส่วนเสริมได้นะครับ แต่ตอนนี้คือผมเพิ่งเล่นได้แค่นี้ เนาะ อ่า ต่อมานะครับ อันนี้คือ interface ทางด้านของเรือ เรือมันก็เราก็ถ้าเรือไม่ตันนะ ถ้าเรือน่าจะไปได้เรื่อยๆ <laughs> น่าจะไปได้เรื่อยๆ อ่ะ ทีนี้เนี่ยต่อมานะครับ ปุ่มทางด้านขวาบนบ้าง ขวาบนเนี่ยก็จะมีบอก จริงๆมันจะมีบอกฟรี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับ แต่ว่าเวลผมยังไม่ถึงมาเลย ยังไม่บอกเนาะ มีบอกว่ามีทองเท่าไหร่ มีเงินเท่าไหร่นะครับ สีทองนี่คือทองนะ ทองหรือกระสาบในเวอร์ชัน พี ซี หรือเป็นทองในเวอร์ชันมือถือนะครับ แล้วก็เงินเนาะ แล้วก็ต่อมาไอ้เลขห้าเล็กๆเนี่ย ไอ้เลขห้าเล็กๆเนี่ย คือเวล เวลทักษะเรา ผมไม่มั่นใจว่าตันที่เวลเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะอัพไปเรื่อยๆ เมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง ไอ้ปุ่มเนี่ยในแต่ละเลเวลอ่ะเราจะได้ของรางวัลและปลดล็อกอย่างอื่นด้วย แต่ว่า แต่ว่านะ มันกดไม่ได้ <laughs> ในเนี้ย มันกดไม่ได้ครับ ว่า เอ้ย เนี่ยผมกดปุ่มข้างๆที่เป็นปุ่มชื่อ ก็กดไม่ได้ ก็ไม่มีปุ่มกดไปบอกว่าไอ้เลเวลห้าเนี่ย เลเวลต่อไปเลเวลหกเนี่ย คุณจะได้อะไร จะปลดล็อกอะไร มันไม่บอก ในเวอร์ชันมือถือยังมีบอกนะครับ ในเวอร์ชัน Beat หรือเวอร์ชัน พี ซี หรือตัว Legend หลักที่อยู่ใน พี เอส มันก็ยังบอกนะ ว่าแต่ละอันเนี่ยมันคืออะไรในแต่ละเลเวล แต่อันนี้ไม่บอก นะ <laughs> ครับ มุกมิบ ซึ่งตรงนี้ต้องพัฒนาต่อและต้องเพิ่มเข้าไปนะครับ ทีนี้อันต่อมาอันนี้เป็นจุดที่น่าพิจารณาอย่างมากแล้วเป็นจุดที่ผมรู้สึกว่า แกต้องใส่มาเพิ่มนะสำหรับตัว World of Warships Legend Mobile นะครับ คือ หน้าชื่อ อันนี้คือเข้าชื่อไปมีแค่นี้ <laughs> นะกดตรงชื่อเข้าไปมีแค่นี้เลย คือมีแค่ปุ่ม Recent Battle คือดูการลบย้อนหลังว่าเราเล่นอะไรมาแล้วบ้างเนาะซึ่งเมื่อกี้ผมเล่นไปแล้วนะ มันหายไปเลย พอปิดแอปแล้วหายหมดเลยนะครับ กับ อีกปุ่มหนึ่งคือปุ่ม Setting อีปุ่ม Setting เนี่ย มันมีแค่นี้เลย <laughs> นะครับ คือ Setting อ่ะ มันมีแค่นี้ มันมีแค่นี้จริงๆนะครับ คือมีแค่ว่าเชื่อมคุณคุณคุณเชื่อมต่อเกมกับอะไรกับ Facebook แค่นี้หรือคุณเป็น guest คือเป็นแค่ผู้เยี่ยมชม guest คือเหมือนกับว่าเรา login ทันทีไม่ได้เชื่อมกับอะไร ผมเชื่อม Facebook ไว้ แล้วก็มีปุ่มแค่นี้แล้วก็ไม่มี setting อย่างอื่นเลย <laughs> นะครับ คือถ้า setting อย่างอื่นในเกมอ่ะต้องเข้าไปเล่นในเกมก่อนถึง setting ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเนี่ยนี่แหละ เนาะแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูต่อเล่นอีกทีแล้วเดี๋ยวผมจะเล่นรีวิวให้ดูตาหนึ่งนะครับ พร้อมกับดูให้ดูเสียงในเกมว่าเป็นยังไงเนาะ อันนี้คือภาพรวมทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ไปดูตัว setting ในเกมนะครับว่า setting ในเกมมันเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู setting ในตัวเกมกันนะครับไปโอเคครับเดี๋ยวขอหยุดคลิปไปแค่นี้ก่อน โอเคมาอยู่ในตัวอันนี้คือผมเล่นให้ดูเฉยๆนะครับให้ให้ดู setting เฉยๆก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว gameplay เดี๋ยวแยกอีกทีหนึ่งพอดีว่าเออจุดถ้าจะให้ดู setting ในเกมอ่ะมาต้องเข้าเกมไปก่อนถึงจะให้ดู setting ได้นะครับซึ่งมันก็ผมก็ไม่เข้าใจว่าแล้วทำไมแกไม่ทำ setting แยกออกมาอยู่แบบเมื่อกี้นะครับทำไมไม่ทำแยกออกมาทำไมไปอยู่ทำไม setting ใน control การเล่นทำไมยังมันยังไปอยู่ในตัวเกมหมดเลย แปลกมากนะครับแปลกมากตรงนี้ อ่ะอันนี้คืออันนี้ให้ดูภาพไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว replay ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้คือเป็นภาพมันซึ่งมันจะซูมเรือดูไม่ได้ด้วยนะมันจะได้แค่นี้นะครับ fix เลย อันนี้ก็คือเป็นปุ่มทั้งหมดนะครับ ปุ่มมีเร่งเครื่องมีเลี้ยวซ้ายอันนี้คือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายจะมีบอกด้วยนะครับว่าเลี้ยวเห็นไหมจะเป็นแถบขาวๆเลี้ยวขวาก็จะมีแถบขาวๆออกมาด้านข้าง เบรกอ่า แล้วก็ไอ้แว่นขยายเนี่ยอันนี้เป็นจุดที่ต้องพิจารณา อย่างมากนะครับก็คือ ไอ้แว่นขยายเนี่ยมันต้องกดค้างถ้าในเวอร์ชัน Legend คือมันเอาไว้ดูรอบๆว่าเรือมีอยู่ตรงไหนบ้างซึ่งมันจะเห็นภาพโดยรวมทั้งหมดเลยของตัวตัว map นะครับ อ่าแล้วก็มีปุ่มเปลี่ยนกระสุนแต่ลำนี้กระสุนมีแค่ เอช อี นะครับเปลี่ยนไม่ได้เนาะก็ไม่เป็นไร แล้วก็ปุ่มใหญ่ๆนี่คือปุ่มยิงนะครับอันนี้ปุ่มยิง อ่าจุดที่ต้องติงอันนี้เป็นจุดที่ผมติงหนักมากแล้วผมรู้สึกว่า เออมันไม่น่าอยู่ตรงเนี้ยปุ่มคือปุ่มแว่นขยายปุ่มแว่นขยายหรือปุ่มซูมอ่ะ มันอยู่ใกล้ปุ่มเร่งเครื่องเรือครับ กับปุ่มเลี้ยวอ่ะ ซึ่งบางทีอ่ะมือเราพลาดแล้วมันไปอย่างนี้ เนี่ย มันไปโดน ในจังหวะฉุกเฉินอ่ะ เราจะไปโดน หรือปุ่มไอ้ข้างบนคือปุ่มซ่อมก็อยู่ไม่ค่อยดี มันอยู่ค่อนไปข้างบนนิดนึงนะครับ อ่า ทีนี้นอกจากตรงนี้แล้วอ่ะ มันเซตตรงนี้ได้อีกนะครับ กดตรง minimap minimap กดได้ อ่า minimap กดเราจะเห็นชื่อนะครับ เห็นชื่อของผู้เล่นทั้งหมดเนาะ แล้วเห็นแต้มสกอร์ทางด้านขวา เห็นเวลาในการเล่นตอนนี้ สิบสาม นาที เกมจะอยู่ที่ สิบห้า นาทีนะครับ อ่า แล้วก็เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างใน minimap ว่าศัตรูอยู่ไหนเป็นยังไงนะครับ เมนู อ่า ตรงเนี้ยมันดูได้ ตรงกดปุ่มเมนู setting นะครับ เนี่ยมันถึงจะมีเซตตรงนี้ให้ ซึ่งเซตตรงเนี้ยจะมีเซตสองอย่าง คือเซตรูปแบบปุ่ม ปุ่มมีสองแบบนะครับ คือก็คล้ายๆเวอร์ชันบิตก็คือมีปุ่มที่เป็นกดแบบเมื่อกี้ หรือเป็นปุ่ม อ่าเขาเรียกว่าเป็นอะไรเหมือน scroll อ่ะ เหมือนเป็นตัวเหมือน controller อ่ะ หมุนก็ได้นะครับ แต่ผมถนัดแบบนี้มากกว่า แล้วตำแหน่งปุ่มก็ปรับไม่ได้ด้วยนะ ก็คืออยู่ได้อย่างนั้นอ่ะ <laughs> ปรับไม่ได้นะครับเนี่ย ปรับไม่ได้ มัน fix มาเลย แล้วก็ขนาดปุ่ม อ่า เราสามารถขยายขนาดปุ่มได้ มีเล็ก กลาง ใหญ่นะครับ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ปุ่ม return port return port ก็คือออกจากการรบไปเลย ดื้อๆนะครับ ออกจากการรบยังไงเหรอ อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดู มันออกจากการรบก็คือ กดเจ็ตปุ๊บ มันกลับไปหน้าท่าเรือทันที คือพูดง่ายๆคือหนีอ่ะพูดง่ายๆเลิกอยู่ดีๆหยุดเล่นการคันอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นเอ่อปุ่มในเกมซึ่งไอ้อย่างไอ้บางปุ่มอ่ะ อ่า อ่าโอเค เห็นไหมถ้าเรือติด battle จะมีขึ้นสีแดงด้วยนะครับ ว่าเรือเราอยู่ในการรบ คืออย่างแรกที่ติเพิ่มในตัวเกมตรงนั้นก็คือไอ้นั่นแหละครับไอ้ปุ่มพวกนั้นอ่ะ มันควรจะปรับได้จาก setting ตรงนี้เลย ไม่ มันดันเอาไปอยู่ในเกม ซึ่งมันทำให้เราต้องมานั่ง ถ้าสมมติว่าเราไม่ถนัดจริงๆอย่างเงี้ย เราต้องไปนั่งปรับทุกครั้งตอนจะเล่น แล้วแบบ เอ้า เกมเริ่มไปแล้ว เราแบบ เออ ต้องมานั่งปรับใหม่ ปรับใหม่เกือบตลอดอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ต้องเพิ่มเลยเนาะ แล้วก็เอ่อในตัวเกมอีก เดี๋ยวในตัวเกมเดี๋ยวผมจะให้ไอ้นี่อีก เดี๋ยวผมจะเล่น replay ให้ดูแล้วเดี๋ยวผมจะมาพูดปิดท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงในตัวตอนเล่นเนาะ โอเคครับไปเดี๋ยวไปดูอีกช่วงหนึ่งเป็นช่วงของการเล่นนะครับ ผมจะไม่ได้อ่าสนทนานะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดปิดท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับไปเดี๋ยวไปดูรูปแบบการเล่น World of Warships Legend Mobile กันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคไปเชิญรับชมกันได้ครับผม
General quarters.
Enemy force sighted on the horizon. Enemy cruiser sighted.
Enemy destroyer foundered.
Our team has taken the lead.
Enemy cruiser sunk.
Our victory is in sight.
Enemy cruiser foundered.
Our victory is in sight.
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ World of Warships Legend Mobile นะครับ อันนี้ก็เป็นการเล่นนะครับ น่าจะประมาณสองอ่าก็ประมาณนั้นเลยนะครับ ก็โดยรวมเนี่ยคือภาพอะหรือมุมมองหลาย ๆ อย่างอะครับ จะเอามาจากเวอร์ชั่น World of Warships Legend ในอ่าตัว PlayStation หรือตระกูล พี เอส โฟร์ พี เอส ไฟว์ หมดเลยนะครับ ซึ่งมันทำให้อ่าพอมาเล่นในมือถืออะมุมมองสวยภาพสวยนะครับ เสียงดีแต่ว่าสิ่งที่มันต่างแปลกๆนะครับ แล้วความรู้สึกผมนะ คือ ตัว mechanic ของตัวเกมอะ mechanic mechanic ของตัวเกมอะมันแปลกๆนะครับ มันแปลกๆในทั้งเรื่องของมุมมองและเรื่องของการเล่นด้วย มันยังรู้สึกว่ามันยังไม่ smooth นะครับ แล้วก็มันกินสเปคมือถือค่อนข้างมากนะครับ อย่างเครื่องผมที่ใช้คือเป็นตัว Xiaomi pad ห้า นะครับ Wi-Fi เวอร์ชัน Global ตัวนี้ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปดหกศูนย์ ตัวนี้จริงๆชิปเซ็ตอ่ะตามเกณฑ์ของที่มันให้ครับคือมันไม่ถึงนะ แต่ว่ามันเล่นได้นะครับ มันไม่ถึง มันบอกว่ามันขอสูงกว่านี้ จริงๆ มันขอสูงกว่านี้อีกนิดนึง แต่ว่าเครื่องผมมันเล่นได้พอดี โอเค ไม่มีปัญหานะครับ คือมันค่อนข้างเรียกร้องมือถือสเปคที่ใช้ test นะครับ หรือที่ใช้เล่นเนี่ยค่อนข้างสูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามือถือระดับราคากลางๆค่อนไปค่อนไปกลางๆ หรือค่อนมาสูงนิดนึงเนี่ย บางบางเครื่องอาจจะเล่นไม่ไหวนะครับ เพราะว่ามันกินสเปคมาก แล้วก็ในเรื่องของที่ผมพูดไปเรื่องความ smooth นะครับ มันยังไม่ smooth มาก เวลาเล็งเวลามันยิงอะไรอย่างเงี้ยหรือเวลาบังคับอ่ะมันยังรู้สึกอึดอัดเยอะนะครับ มันจะอึดอัดเยอะกว่าเอ่อ World of Warship Beat เอาเรื่องเลยนะครับ รวมถึงอ่า mechanic หลายอย่างมันจะคล้ายๆ World of Warship Beat อ่าไม่ใช่ Beat พูดผิด คล้ายๆ World of Warship พี ซี หรือ World of Warship Legend ในเวอร์ชัน PlayStation นะครับ ก็คือในส่วนของเรื่องกระสุนย้อยนะครับ จริงๆมีชนด้วยนะ จริงๆชนแล้วน้ำท่วมได้นะครับ ชนแล้วน้ำท่วมแล้วก็อ่าจมได้เหมือนการเกิด damage นะครับ มีมีเหมือนกัน แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะอึดอัดตอนเล่นมันไม่ลื่นนะครับ มันไม่ได้ลื่นเท่า World of Warship Legend ในเวอร์ชันที่เป็นใน PlayStation นะครับ มันไม่ลื่นเท่านะครับ ผมพูดตรงนี้เลยนะ แล้วก็ไม่ลื่นเท่า World of Warship Beat ด้วย ผมกล้าพูดตรงนี้เลย มันไม่ลื่นเท่า World of Warship Beat นะครับ มันไม่ลื่นเท่า ทางทางที่กินสเปคเยอะกว่านะ แต่มันไม่ลื่นเท่า มันยังไม่ smooth นะครับ ก็ต้องรอมันพัฒนาต่อไป แต่ผมรู้สึกว่าต้องพัฒนาอีกเอาเรื่องเลยเหมือนกัน เพราะว่ามันไม่เสถียรจริง ๆ แล้วก็หลายอย่างมันหายไป ทางทางที่มันควรจะมีนะครับ <laughs> มันควรจะมีมันก็หายไปนะครับ ก็มันเป็น ไอ ดี Test เอ่อมันเป็น server test อยู่เนาะ ตอนนี้ก็ต้องประมาณนี้ แต่ว่าผมคิดว่าถ้าผู้พัฒนามาเห็นแล้วได้เห็น feedback จากผมแล้วผมว่าน่าจะเอาไปปรับปรุงได้เยอะนะครับ ประมาณนี้เลย ก็อ๋ออีกอย่างในตัวเกมนะครับ บางช่วงบางแมตช์ภาพมันมืดนะครับ มันมืดทั้งๆที่ผมเร่งแสงแล้วนะ <laughs> เร่งแสงไอ้เครื่องผมละ มันก็ยังมืดนิดหนึ่งนะครับ รู้สึกว่ามันยังมืด ก็ลองดูนะครับ ดูไว้เป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นการเล่นละกันนะครับ เป็นการเล่น ผมมารีวิวเพราะว่ามันอัปเดตมาพอดี แล้วผมก็เลยเออไหนไหนๆก็ลองดูซิเผื่อแบบมีคนสนใจนะครับ ก็รอติดตามได้ว่ามันจะปล่อยออกมาให้ลองเล่นเมื่อไหร่ ส่วน World of Warship Beat ผมก็ยังเล่นอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังอัดคลิปลงเหมือนเดิมเนาะแต่ช่วงนี้จะช้าหน่อยนะครับ พอดีก็มีอันนี้มาพอดีก็เลยต้องรีบทำนะครับ <laughs> ขออภัยด้วยเนาะโอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็น่าจะวนๆอยู่ สอง เกมนี้แหละครับ ส่วน World of Warship Legend Mobile เนี่ย เดี๋ยวผมขอเวลาให้มันผมว่ารอให้มันอัพอีกนิด ให้ดีกว่านี้อีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวผมว่างๆผมก็จะแอบมาทำบ้างเป็นช่วงๆนะครับ โอเคครับไป ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อาจจะเป็น World of Ship Beat นี่แหละนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ